สวัสดีครับ ผมต้นกล้านะครับ วันนี้เรามีการทดลองสนุกๆกันครับ มีลูกโป่ง เทียนไขสองอัน กระเบื้องนะครับ ไฟแช็กนะครับ บ้านใครไม่มีกระเบื้องเนี่ย อาจจะแบบหาอะไรที่ลื่นๆก็ได้นะครับ อย่างเช่นเชิงเทียนเลยก็ได้นะครับ อ่า อันนี้หนึ่งลูกนะครับ ลูกหนึ่งเราจะใส่น้ำไว้ข้างในนะ อีกลูกหนึ่งกลวงนะครับ อ่า ทีนี้เดี๋ยวเราต้องการให้จุดไฟนะครับ จุดไฟ โอเค แค่นั้นเลยมะโอเค ต่อ เอาแล้วนะครับ เราจุดเทียนแล้ว เอ๊ะ เป็นวันเกิดเราไหมเนี่ย แล้วทีนี้เราจะเอาลูกโป่งนะครับนำมาลนไฟ เฮ้ย ดูดิ ดับเลยอะทุกคน จะเห็นนะครับว่า ไอ้เจ้าเทียน ไอ้เจ้าลูกที่ไม่มีน้ำเนี่ย มันจะแตกก่อน เพราะว่าน้ำเนี่ยนะครับ มันช่วยรับความร้อนไว้ทำให้ลูกโป่งเนี่ยไม่โดนเต็มที่นะครับ อ้าว ต่อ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  ดูสิ จะได้นานหรือเปล่า โอเค มา <laughs> แตกแล้วครับผม หมดจดครับผม ไม่มีเหลือนะวันนี้นะ วู้น้ำไว้ปลอดภัยที่สุด แต่ผมแนะนำนะครับ การทดลองนี้ต้องมีผู้ใหญ่ดูแลอย่างใกล้ชิดนะค่ะเละหมดแล้ว เอาละครับวันนี้ ผมต้นกล้าต้องลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ บ๊ายบายครับ